โอเค ได้แล้ว โอเคครับเพื่อนครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เรามาดูพระ นะ เป็นเกจิทางสายใต้ นะครับ เป็นหลวงพ่อเพชรรุ่นแรกนะ ของวัดอ่างทอง อ่างทองก็น่าจะวัดอ่างทองก็อยู่น่าจะอยู่แถวสงขลา นะ คือวัดนี้ก็มีชื่อเหมือนกันวัดอ่างทองเนี่ยนะหลวงพ่อเพชรท่านก็เป็นเกจิ เก่านะเป็นเกจิเก่า ที่มี เขาเรียกอะไรวิทยาคมสูงเหมือนกันทางสายใต้นะ ครับท่านก็จะเก่ง ในเรื่องของ การรักษาโรคการอะไรเงี้ยพระท่านก็จะมีนะมีตัวยันที่แปลกอ่ะเดี๋ยวค่อยดูเหรียญกันแล้วกันนะครับเป็นอะไรที่ผมบอกแล้วไงว่า เอกลักษณ์ของหลวงพ่อแต่ละหลวงพ่อนะหรือเกจิแต่ละท่านเนี่ยท่านก็จะมีเอกลักษณ์เรื่องตัวยันเนี่ย ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน คือแต่ละคนก็จะมีสไตล์ของใครของมันอ่ะ ก็เรียกว่ายันเอกลักษณ์ประจำตัวเกจิ อย่างหลวงปู่โต๊ะก็จะมีของปู่โต๊ะออกมาปุ๊บเรารู้เลยว่านี่คือยันหลวงปู่โต๊ะนะ ถูกไหมครับ หรือว่าไอ้นี่ ยันแบบนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อคูณนะถูกไหมถูกไหม หลวงพ่อเพชรท่านก็มียันประจำตัวท่านเหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยดูเหรียญเราคุยกันไปก่อน เราคุยกันไปก่อน นะครับ คือผมพยายามสรรหาข้อมูลแล้วก็พยายามที่จะหาพระที่บอกแล้วไงว่า รุ่นแรก รุ่นมีประสบการณ์ นะรุ่นที่มันทำด้วยวัตถุ ที่มันมีมูลค่าทองคำเงินนาคนะเป็นผ้าเนื้อเงิน ผ้าเนื้อทองคำ ผ้าเนื้อนาคเนื้ออะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยวาสนาของผมผมก็ได้แค่ผ้าสูงสุดก็คือเนื้อเงิน นะ เนื้อเงิน นวะ นะครับหรือเนื้อเมฆสิทธิ์บ้างบางองค์บางรุ่น แต่ทองคำไม่ได้เลยณวันนั้นที่เราอยากได้เราก็ไม่มีโอกาสได้เจอถ้าเจอเราก็มันมาราคาสูงเกินกำลังที่เราจะเก็บเราก็ไม่มีกำลังซื้อ ก็เอาวะเอาได้ เหรียญเงินหรือว่าเหรียญทองแดงเหรียญเงินหน้ากากทองคำอย่างเงี้ย ผมมีเช่าไว้หลายองค์อยู่ นะครับ เพื่อนครับ ทุกครั้งเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยผมก็พยายามเน้นนะอยากให้เพื่อนๆเนี่ย นะครับที่เข้ามารับชมคลิปผมหรือว่าดูคลิปผมเนี่ย นะได้มีการเรียนรู้ให้ถูกและการพัฒนาตัวเองให้ได้ วันนี้เราอาจจะเป็นแค่คนแก่คนหนึ่งที่ แต่ก่อนเราอาจจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากมาย แต่วันนี้เนี่ยเรามีเวลาหลังจากที่เราไม่ได้ทำงานประจำหลังจากที่เราไม่ต้องมีภาระอะไรที่มากมายเหมือนเดิมที่ต้องไปรับผิดชอบลูกน้องต้องไป นะ หา ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เรามีเวลานั่งพิจารณาพระเครื่อง ที่เรามีเราเก็บสะสม นะครับ ผมถึงบอกว่าการเก็บเนี่ยผมมาถูกเพราะอะไรผมเก็บรุ่นแรกผมเก็บรุ่นมีประสบการณ์ผมเก็บรุ่นที่มันมีมูลค่า นะ ยิ่งพระมีประสบการณ์เนี่ยโอ้โหเพื่อนเอ้ยพ้องทีเนี่ยหากันให้ควักเลยเชื่อผมเถอะ นะ เพราะอะไรเพราะเขาใช้แล้วเขามีก็ได้มีปาฏิหาริย์หรือมีประสบการณ์ที่เจอไงบางคนยิงไม่ออก นะ เคยอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งเจอข่าวไอ้หลวงพ่อที่ หลวงปู่เขียวอ่ะวัดหลงบนน่ะนะที่เป็น ไม่ใช่รุ่นหลวงปู่เขียวปลุกเสกนะแต่น่าจะเป็นรุ่นของท่านอาจารย์สมนึกปลุกเสกอ่ะ โอ้รุ่นเขาบอกมียิ่งมีจีวรมีอะไรโอ้โหอาจารย์สมนึกนี่ก็หลายองค์หลายรุ่นเลย นะครับ ที่แบบว่ายิงไม่ออกอ่ะ นะยิงก็โดนก็บางทีก็ไม่เข้าอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือสิ่งที่เรียกว่าประสบการณ์หรือปาฏิหาริย์ที่มันเกิดกับพระเครื่อง นะครับ เพื่อนๆต้องหามานะเจอต้องเก็บเจอแล้วต้องเก็บนี่คือสิ่งที่ผมฝากไว้ตลอดทุกครั้งทำคลิปอ่ะ อยากให้เพื่อนเจอแล้วเพื่อนเก็บเพื่อนเจอแล้วเพื่อนเก็บเพราะอะไร เพราะต่อไปนะ มันต้องมีราคาถ้าจะเล่นเป็นราคาหรือต่อไปถ้า เราเอามาใช้เรามันก็เกิดปาฏิหาริย์ สุดใหญ่เนี่ยทุกคนคิดหาพระเครื่องก็คือเพื่อความปลอดภัยคาดแคล้วอันตราย นะพระที่อันตรายอย่างหลวงปู่ทวดเนี่ย แน่นอนเลยอะครับ ท่านเจอวัดไหนท่านเจอของแท้ท่านต้องรีบเก็บไม่ต้องหาราคามันแพงๆหรอก นะหาว่าเป็นพระแท้ให้มันได้ก่อน ดูพระแท้ให้มันเป็นก่อน นะครับส่วนพระที่มันมีราคามันมี มูลค่าสูงอย่างเงี้ยท่านก็ถ้ามีท่านก็อย่างเงี้ยเอามาตรวจสอบระบบ AI นะ ChatGPT ที่ผมแนะนำอ่ะนะเพราะว่ามันมีราคาสูงไง บางทีเขาอาจจะตรวจสอบท่านถ่ายรูปชัดๆบางทีเขาดูมันมีเป็นความเป็นไปได้ นะพิมพ์มันถูกเนื้อหามันใช่ นะอายุมันถึงอย่างเงี้ยโอ้โหเพื่อนเอ้ยโอกาสที่จะเป็นพระดีพระได้พระแท้ก็เป็นไปได้ไงผมถึงว่ามันยังมีช่องทาง ดีกว่าเราเดินไปแห่คนอื่นดูของเราน่ะ บางทีคุณแห่ไปบางคนดูผิด100คนดูพันคนดูผิดก็ไม่เก๊ไอ้เก๊เก๊เก๊แต่พอไปหาเซียนใหญ่เซียนเขาดูแป๊บเดียวเห็นไหม ที่เขาทำคลิปกันน่ะ เขาตามมาซื้อถึงบ้านเลยได้เงินเฉยอ่ะ นี่ไง ตอนนี้เราก็ต้องดูว่าไอ้คนที่มันดูให้เรามันเก่งจริงหรือเปล่าเก่งโม้หรือเก่งจริง ดูขาดมีกำลังซื้อไหม นะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรายังไม่มีเงินทุนพอที่จะไปหาของแพงๆพระเก่าๆมีราคาสูงๆบางทีเรายังหาของปลอมมาดูยังยากเลยของแพงๆเอาของปลอมที่มันใกล้เคียงก็ยังหาไม่มีนะเพราะว่าอะไรพอไปเจอของปลอมมันก็ปลอมแบบไม่เนียนเนี่ยปลอมแบบมองดูก็รู้ว่าปลอมไม่แท้ ถูกไหมครับ ถ้าเรามีภูมิเรามีฐานความรู้เนี่ยมันดูแป๊บเดียวเรารู้ไอ้อีมันปลอมปลอมปลอมไม่เนียนอ่ะปลอมแล้วไม่ต้องส่องอ่ะหยิบมาดูก็รู้ว่าไม่เก๊ไม่แกะไม่แท้ นี่คือหลักการวินาหลักการดูผมนึกว่าเรามาเรียนรู้กันเรามาศึกษาร่วมกันเรามาพิจารณาร่วมกัน มีความเห็นอะไรท่านก็ใส่กันเข้ามานะครับคีย์กันเข้ามาบอกกล่าวผมผมก็คนหนึ่งอ่ะผมก็จะได้ความรู้ผมน้อมรับคำติชมทุกท่านผมน้อมรับคำ นะ บอกพระผมแท้หรือเก๊ผมไม่ได้ซีเรียสเลยเพราะผมบอกแล้วไงประสงค์ผมอยากเผยแผ่ความรู้ผมอยากบอกวิธีการดูตามสไตล์ผมตามวิธีคิดผม ผมนั่งพูดให้เพื่อนๆได้ฟังนะให้ได้คิดตามบางวันก็สอนธรรมะบางวันก็สอนเรื่องศีลธรรม นะบางวันก็เอาข่าวโน้นเอานี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนี่คือวัตถุประสงค์ที่อยากจะทำให้เพื่อนๆได้รับทราบจะได้ไม่เหงาไงนั่งดูไป นะเพลินๆผมทีผมก็ยังเอาคลิปเก่าๆผมมานั่งฟังแล้วผมก็นอนหลับไปมีความสุขดีไอ้กูเก่งขนาดนี้เลยเหรอ ทำได้ นะโอเควันนี้มีหลวงพ่อเพชรที่บอกว่า อันนี้เป็นวัดอ่างทองนะเป็นรุ่นแรกเหมือนกันเห็นไหมเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเจออย่างนี้เขาเรียกว่าสภาพเนี่ยนะความเรียบร้อยเนี่ยเห็นไหมดูกายภาพเนี่ยดูที่นะความคมชัด นะครับดูดวงตาหลวงพ่อดูความคมอ่ะดูกายภาพเหรียญเห็นไหม เหรียญเนี่ยมันจะ เห็นไหมครับถ้ามันมีโอกาสเป็นเหรียญแท้ไหมมันก็จะดูแบบงานเขาจะเรียบร้อยไง งานเรียบร้อย ความคมชัดมันมีไหมลูกตาท่านอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ต้องดูอะไรเห็นไหมครับผมบอกแล้วไงว่า ดูกับผมเนี่ยดูแบบว่าทุกคนเก่งขึ้นเก่งขึ้นแล้วดูแป๊บเดียวเรารู้แล้วหยิบขึ้นมาปุ๊บแต่นี้เราก็ต้องมาพอเรารู้เป็นแล้วเราต้องดูอะไร ดูความสวยงามดูความสมบูรณ์นะครับของเหรียญเหรียญสวยๆเหรียญที่ไม่มีตำหนิเหรียญที่ สมบูรณ์ก็ราคามันก็ว่ากันในราคาที่สูงขึ้นถูกไหมเนี่ยที่ผมบอกว่า ยันไม่เหมือนกันเห็นไหมแต่ละสไตล์หลวงพ่อเห็นไหมครับหลวงพ่อก็จะมียันของเขาแปลกๆผมก็ดูไม่รู้ว่าเป็นยันอะไรอ่ะ แต่ดูเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม นะ เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมยันเห็นไหมคือหลวงพ่อแต่ละท่านเนี่ยท่านก็จะมียันเป็นเอกลักษณ์ของใครของมันที่ผมพูดเห็นไหมนี่หลวงพ่อเพชรวัดอ่างทองท่านก็จะมีอย่างนี้ นะนี่คือยันสไตล์ของท่านนะครับแล้วก็เนี่ยดูความเรียบร้อยของงานมันมีงานถอดไม่ถอดเพื่อนก็ดูที่หูนะ ดูหลายๆอย่างครับบางทีมันมีรอยการรีดโลหะไม่เรียบนะผิวไม่ตึงก็มีเป็นรอยขรุขระขรุขระมันอยู่ที่เป็น เขาเรียกอะไร หลายๆเหรียญน่ะถ้ามันเปิดมันเป็นคล้ายๆการรีดโลหะมันก็มันเป็นแผ่นโลหะอันเดียวกว่าจะมาตัดเป็นแล้วก็ไปปั๊มไง เข้าใจไหมมันอาจจะเกิดได้ถ้ามันเป็นหลายๆเหรียญเหมือนกันแสดงว่ามันเกิดจากการรีดโลหะที่มันไม่เรียบไม่ตึงนะไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าตึงเห็นไหมครับเรียบเสียวสวยนี่คือการรีดโลหะได้สวย นะ ถูกไหม เพื่อนๆก็ดูความเรียบร้อยความงามเห็นไหมอันนี้ปี13นะครับ นะ ปี1กว่าก็จะตัดขาดครึ่งอย่างเงี้ย เห็นไหมเพื่อนๆดูตัวตัดคือลักษณะงานก็อย่างนี้ดูความเรียบร้อยดูความนะหลังจากที่เราดูเป็นนั้นต้องดูความ อะไรอ่ะความสวยของเหรียญนะถ้าเหรียญสวยๆมันก็ราคามันก็จะดีและใส่มันก็สวยไง นะโอเคคลิปนี้ก็ เอาเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ